เดี๋ยววันนี้เราจะไป ตลาดหัวตะเข้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว <laughs> ว่าเราจะเดินทางไป กับรถเมล์แล้วก็ไปขึ้นรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็ไปต่อสองแถว ดูว่า เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะฮะ อ๋อไปกับใครครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง สาย145มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลงไอสถานีแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะฮะ ไปครับ45เอาเยอะไม่กัน ไหนเลย พอดีขึ้นรถเมล์แล้วก็ ลูกพี่เขากางเกงหลวมก็เลยต้องใช้หนังยางมัด เป็นสไตล์พื้นบ้าน <laughs> ตอนนี้ขึ้นรถเมล์แล้วนะ
แอร์พอร์ตลิงก์รถไฟหัวหมากค่ะ ระวังเท้านะคะ เดินค่ะ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ไปไหนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับจากสาย145ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้เนาะ ตอนนี้กี่โมง นะ ก็ใช้เวลาจาก ไหนนะ
ลาดพร้าว
จากลาดพร้าวนะครับ111หรือเอาง่ายๆว่าใกล้ๆกับ เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ ใช่ไหม เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ ก็มาถึงที่นี่ แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ค่าใช้จ่ายต่อคนเขาก็คิดก็คนละ20 บาทนะครับแต่เด็กเขาไม่เก็บใช่ไหม งั้นเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินมาแล้วพอลงจากป้ายรถเมล์นะครับ ขวามือ เราก็ เดินยูเทิร์น ไปทางขวามือเดินยูเทิร์นกลับนะครับเพื่อที่จะไป สถานี แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก ก็จะอยู่โซนนี้นะเนี่ย แถวนี้นะฮะเดี๋ยวเราเดิน เอ้ย
ค่ะ
อ่ะ มันเดินทางไหนนะ ทางนี้แน่เลย อ๋อโอเคช่วงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะเดินเลาะหน่อย มันก็จะมีทางบังคับให้เราเดินตามมา อ้าว เดินหน่อยนะลูกนะ ดูแลเด็กพ่อด้วยนะเนี่ยด้านหลังอ่ะเด็กพ่อ ก็มาถึงแล้วนะครับ
เอาดิ เฮ้ยนี่ด้านใน
มันก็จะเป็นรถไฟธรรมดา เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นรถไฟธรรมดาเนี่ย ของหัวหมากเนี่ยจะข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรา มากับรถ145จะขึ้นแบริ่งหัวหมากก็ฝั่งเดียวเลยไม่ต้องข้าม นะครับแล้วก็เลี้ยวขวา แต่ต้องระวังรถนิดนึงนะครับเพราะแถวนี้เขาก่อสร้าง
พ่อมีรถไฟลอยฟ้าอะไร เฮ้ย
หลบรถหน่อย โอเค ข้างหน้าเรานะครับจะเป็น
รถไฟลอย
สถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากนะครับ
ฮะ เดี๋ยวพ่อนี่นั่งรถไฟข้างบนเหรอ
ใช่
เย้
พุทธก็ไม่เคยนั่งแล้วก็พ่อกับแม่ก็ไม่เคยนั่งใช่ไหม
เย้รถไฟลอยฟ้า รถมันไม่หลุดลูก
พ่อกับแม่ไม่เคยนั่งเหมือนกันเนี่ย
รถไฟลอยฟ้าเหรอ
ครั้งแรกก็จะนั่งแล้วจะดูว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่
พ่อรถไฟลอยฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ลอยฟ้า
มันอยู่ข้างบนน่ะ
แอร์พอร์ตลิงก์คือรถไฟนี้เนี่ยเขาจะพาไปสุดทางก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิไงแต่เดี๋ยวเราจะลงสถานี ลาดกระบัง
โอ้ยอยากเอาสุวรรณภูมิด้วยนานมานาน
แล้วเดี๋ยวเราไปต่อสองแถว
เย่ เฮ้ย
ดูว่าเป็นยังไงนะถ้าเกิดเราเดินทางมาแบบนี้
สองแถวก็มีสองแถว สองล้อ
เอาครับใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในสถานีมีอะไรบ้าง
สถานีมี
เมื่อกี้ ผมกับลูกเดินกันไปตั้งนานนะครับแต่ว่าเด็กผมเนี่ยเดินทางสบายเลยฮะทางตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่จำเป็นอย่าเดินนะครับมันจะมีทางให้เดินนะฮะเนี่ย ต้องเดินเข้ามาชิดตรงนี้อีก เพิ่งรู้เนี่ย ตายแล้ว
ฟ้าใจแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เลิกจังเลย <laughs> นี่ไงครับ ทางนี้เดินโอเคปกติเมื่อกี้ไปเดินบนถนนอันตรายนะครับถ้าเกิดมาก็ ชิดเข้ามาด้านข้างเลย ก็จะเดินแบบนี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ
ฉลาด
ฮะแม่อะไรนะ
เป็นฉลาด
แม่ฉลาดเนาะ <laughs> <laughs> อะไรนะ
แม่ฉลาดอะ เอามา200 บาท
เฮ้ย เมื่อกี้เอาเงินมาเหรอ เอาเงินที่ตัวเองเก็บมาใช่ไหมค่าขนมในโรงเรียนด้วย
ไม่ ป้าหน่อยที่บ้าน100
โอ้เก็บไว้เอาไปซื้ออะไร
เบเบด
ฮะ
เบเบด
เบเบด อ๋อแต่ว่าต้องรู้จักใช้นะลูกเข้าใจปะ
แต่ผมเผื่อไป200เผื่อ ที่จริง ผมซื้อตัวชูแล้วก็ไอตัวเบเบด
เดี๋ยวแม่จะดูว่า200 บาทของพุทธใช้อะไรมั่ง
มันต้องใช้95 บาท แต่บอกเผื่อไป 200เดี๋ยวคำนวณเลขผิด
เนี่ยฮะ จะเดินขึ้นไป เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนสถานีแล้วนะครับก็ เดินมาจากป้ายรถเมล์มาถึงนี่นี่ผมว่าประมาณ500 เมตรนะครับเดินก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะฮะ
พี่อยากเดินสะพานนี้มันไม่ดีอ่ะ
ก็
โอ้
มาถึงแล้วฮะเนี่ยฮะ
โหต้องเดินสะพานนี้ว่ะ
ก็จะเป็น บันไดเลื่อน
แต่ผมไม่เดินนะ
นะฮะ เนี่ยจะเป็นบันไดเลื่อน
สรุปก่อนพ่ออยู่
อะไร
ต่างจังหวัดแต่
เหมือนอารมณ์เหมือนต่างจังหวัด มาถึงแล้วนะฮะ ก็จะดูเงียบๆหน่อย
ไม่มีคน
ก็จะมี ร้านกาแฟ นะครับ
ร้านรองเท้าที่เขียนที่มี
นั่นไงแล้วก็จะมีร้านรองเท้า นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับ ของ สถานีรถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก แต่เดี๋ยว ผมแลกเหรียญก่อน
เดี๋ยวหาย เอาใช่ไหม
ไม่สนุก
เดี๋ยวตอนออกให้
เมื่อกี้เราก็
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
ซื้อบัตรหรือซื้อเหรียญแล้วนะครับก็จะไปลงที่สถานี ลาดกระบัง นะครับแล้วก็ เดินตรงมาแล้วก็จะขึ้นไปฝั่ง นี้พอเราเดินซื้อบัตรตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นไปฝั่งนี้เลย
มีไอติมด้วยมีไอติมด้วย
นะฮะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกชั้นหนึ่ง
อยู่กับหนูเอาไหม
ทำไม
เอาไว้กับหนูไหม
ขึ้นมาแล้วนะ
แต่ว่าไปมาไหนแล้ว
เมื่อกี้ฝั่งที่ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนที่เราเดินมาจากป้ายรถเมล์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรารอรถเมล์เรารอรถไฟนะฮะด้านนี้แล้วเดี๋ยวจะไปทางนี้ นี่คือป้ายบอกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีหัวหมาก ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป
ได้
ลาดกระบังนะครับ เมื่อกี้เราซื้อตั๋วเท่าไหร่นะ
เอ้า
ไม่ใช่ของตัวรถไฟ20 บาทเหมือนกัน เมื่อกี้ก็คนละ20 บาทแต่ตอนนี้เด็กส่วนสูงถึงแล้วก็คือเก็บ
แอปหมายถึงแอปพอร์ต
ก็คือAirport Link นะฮะก็คือ จาก Airport Link ลงไปที่ลาดกระบังก็คือคนละ20 บาท นะครับก็เสียไปค่าเสียหายไป
ผู้ใหญ่ 20ผู้
เด็กก็20ราคาเท่ากันก็ค่าเสียหายก็60 บาทรวมทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอ
No
รถไฟอยู่นะ
ก็ตอนแล้วมันได้ไม่กี่นาทีเอง
ยังไม่มา
แค่สมมตินะตอนนี้กี่โมง11:45
ครับกำลังครับเดี๋ยวจะเดิน อืม
มาเลย
อ่า
อ้าวมาแล้ว รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ มา แล้ว
พูดถึงดูความสะดวกนะ
เอาครับเราจะไป ขึ้นรถไฟกันแล้วครับ ว้าว
เอาไงครับทำไงก็ได้ครับอ่ะเข้ามาครับ ก่อนเอาสบายเลย เอานั่งกับพี่เขาก็ได้ขอบคุณค่ะ
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ban Tham Chang Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยาน
ถึงแล้วสถานีลาดกระบัง
ใช่
สถานีลาดกระบัง สถานีลาดกระบังถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อ้าวก็
เอามันได้พูด เอาเหมือนน้อยมา
Ladkrabang Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีลาดกระบัง
มาถึงสถานีลาดกระบังแล้วนะ ไม่ใช่เนี่ยเขาลงด้านนี้แล้ว อ๋อ
ใช่ไงบันไดเลื่อนลง
อ๋อโอเค
พี่เขากำลังไปเรียนมหาลัยนะ พี่เขาไปเรียนมหาลัย
อันนี้ชิวๆ
เดี๋ยวพ่อถามพี่เขาก่อนที่ว่า เดี๋ยว ถามหน่อยนะครับถ้าเกิดเราจะไปขึ้นไอ้สองแถว333อะไรเนี่ยฮะ
อ๋อลงไปด้านล่างเลยครับแล้วก็เดินไปตรงใต้สะพาน
เดินย้อนกลับไปใช่ไหมฮะ
ครับผมเดินไปด้านหน้าเลยครับจะมีตรงแถว
อ๋อครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไป
ไม่
โอ้แม่ทำนะคะ
รอเอา ไป ครับครับ เอาพุทธลงไปด้านนี้ลูก ขึ้นเดี๋ยว เอ้ยต้องถือ
ไปเก็บของเล่นแล้ว ระวังศีรษะ
ระวังศีรษะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานี
ลาดกระบิง
ลาดกระบังแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง อ๋อมีบันไดเลื่อน
ไปเรื่องจริง
อะไรที่ถ่ายได้ผมจะถ่ายนะครับ
ค่ะ ใกล้เด็กมหาลัย
ครับ นี่ใคร นี่เด็กพ่อใช่ไหมลูก เด็กพ่อใช่ไหมลูกดูแลเด็กพ่อดีๆนะ
ถ่ายอะไรได้ก็ถ่าย
ครับถ่ายอะไรได้ก็ถ่ายครับ เราต้องชัดเจน มาแล้วเขาบอกว่าตรงไปแล้วก็ ไปขึ้น
ลิฟต์
ไม่ใช่สิ รถ
รถสองแถว
รถสองแถว
ชุดก่อนดีกว่า
333
ไม่จะเปลี่ยนชุดอย่างนี้ไง
อะไรนะ
เลยกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ บอกว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน
<laughs>
พวกนี้เนี่ยคุยได้
แม่อิจฉา แม่อิจฉา ไป คงเดินไปสักพักนะไม่น่าจะไกลเขาบอกว่าเดินสุดไป นั่นนะครับข้างหน้า น่าจะเป็น รถสองแถว
มันเหมือนรถกระบะ
333ที่เขาเรียกนะครับแล้วก็ตอนนี้ ฝนก็เริ่มตก
ดันมาตก
ปล่อยๆด้วยฮะ
ดันมาตกตรงนี้ทำไม นี่อย่างนะ
ใกล้ถึงแล้ว สาย333
เรา
ไปดู อ๋อรถสองแถว ขึ้นมาแล้วนะครับรถสองแถว ก็ จะเก็บค่าโดยสารก็คนละ8 บาทเด็กไม่เก็บนะครับ ฝนกำลังตกปล่อยๆเลยฮะแล้วก็นั่งรถสองแถวไปด้วย ก็พูดมา นี่นะฮะรถคันแดงที่เรานั่ง เนี่ย ครับพี่สองคนครับ ครับ
ค่ะ
อะไรนะ
ไป ไปค่ะ
เนี่ยข้างหน้า พอเดินมา
ร้านตรงนี้มีอะไรไหม ตั้งใจ
เราลงก่อนถึง ลาดกระบัง 17นะครับเราจะลงลาดกระบัง 15ครับเท่าไหร่ไม่มั่นใจ พอลงเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินมาคงไม่น่าจะไกล
อยู่ไหนอะคะร้าน
เข้าไปก่อนเขาเข้าไปในตลาดก่อน ก็เมื่อกี้นั่งรถสองแถวมานะครับเสียคนละ8 บาทแต่เด็กเขา ไม่เก็บนะครับ ใช้เวลาประมาณ สัก10 นาทีได้ไหม ประมาณสัก10 นาทีได้อะครับ เหมือนแอร์พอร์ตลิงก์ที่เรานั่งมาเมื่อกี้ครับก็มาลงจากลาดกระบัง เฮ้ยไม่โทษเนี่ยจากหัวหมากมาลงลาดกระบังก็ใช้เวลาก็ประมาณ10 นาที ก็โดยรวมแล้วพอ นี่ เจอแล้วครับก็เราลง ลาดกระบัง15น่าจะเป็น ทับ ทับ3เนี่ยฮะตอนนี้มันก็จะเป็น ทับ4เราคงจะเข้ามั้งครับไม่มั่นใจ ตลาดหัวตะเข้นี่ไปทางไหนครับตลาดหัวตะเข้นี่ไปทางไหนครับ ทางนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
อันนี้ก็ได้
อ๋อก็ได้ฮะ อ๋อเดินทะลุไปได้เลยโอเคครับครับ ปกติแล้วมันจะเข้าไปในซอย ลาดกระบัง17นะครับแต่นี้เราเข้ามาลาดกระบัง 15/4 นะครับก็จะทะลุตลาดหัวตะเข้เหมือนกันนะ ตรงนี้ทะลุได้ใช่ไหมฮะไปตลาดหัวตะเข้ขอบคุณครับ ผมถามหน่อยฮะ ไอ้ที่บอกว่าหัวตะเข้เนี่ยที่ขุดได้เนี่ยอยู่ในอ้ำไหนฮะ
หัวตะเข้
หัวตะเข้ที่เขาบอกว่าเขาขุดเจออะไรแบบเนี้ยอยู่ใน
เจอเหรอ
ที่บอกขุดเจอสมัยก่อนอะรุ่นร.5อะไรที่ขุดคลองแล้วเจอหัวตะเข้
ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นไม่ใช่อ้ำไม่ใช่ศาลเจ้านี้
อันนี้ตลาดสด
อ๋อตลาดสดครับครับไปครับ
ทะลุออกไปนั่นแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
แล้วทำไมอ่ะ วันหยุดก็ตากฝนก็ไม่เป็นไร แล้วทำไมวิ่งถึงบอก วิ่งทำไม ธรรมดาก็ได้
เก๋านะเราอ่ะ เก๋านะ ตากฝนก็ได้เดี๋ยวพอไม่สบายก็ ตัวนี้เป็นศาลเจ้านะครับเนี่ยเราเดินเลาะมา จริงๆอ่ะ มันเลี้ยวเข้าซอย17แต่เราเลี้ยวซอย 15/4 นะครับก็ เปลี่ยนบรรยากาศครับ หน้าข้างหน้าก็จะเป็น ทางทะลุออกไปก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะเลี้ยวซ้าย ใช่ เลี้ยวซ้าย อ๋อหมอสัญญาณที่เขาไป มันต้องเดินไปข้างหน้าต่อเนาะ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้าเนี่ยนะ เมื่อกี้นี่คือศาลเจ้าที่เรามาที่เราเลาะมา ผมไม่เคยมานะครับก็ มาเดาด้วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยว น่าจะเลี้ยวซ้ายนะ มันจะมีขวากับซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย เดาดูก่อนลูก
อะไรอย่างนี้ผมไม่ได้
นี่
เฮ้ย
นี่
แม่
อ้าว ถึงแล้วครับ สัญลักษณ์ของ ตลาดหัวตะเข้นะครับ ตอนนี้น้ำ นองเต็มตลิ่งเลยฮะไม่ใช่ลอยกระทงนะ